สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า แปดโมงนี่ยังขึมยังเย็นอยู่เลยค่ะ หน้าตาหัวก็ตื่นนอนค่ะหัวก็ตื่นค่ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดขอนสนเอา สวัสดีค่ะคุณโอรานสวัสดีค่ะ ตัวอะไรเกาะหลังตัวอะไรเกาะหลัง สวัสดีค่ะคุณบุญรอด นี่นี่นี่ เก็บเห็ดขอนสนกันสวัสดีค่ะคุณน้ำฝน เดี๋ยวให้ชม เห็ดขอนสนขึ้นหลังบ้านนะ สนามหญ้าหลังบ้าน ขึ้นแบบ เยอะนะพวกเจ้าเห็นบ่ตุ๊ปุ๊ติ๊ปิ๊มันนะแม่นหมดเลย คือ ขึ้นแบบกระจาย ปกติมันจะขึ้นขอนไม้เห็นบ่แต่ว่า แบบเยอะมากขึ้นแบบเต็มสนามอะ เต็มสนามหญ้านะคะฝนดีฝนดีมื้อนี้เบิ่งดูเบิ่งดู ฝนดีมาก เห็ดขอนสนที่แบบเคยเก็บกันนั่นน่ะ เนี่ย ขึ้นแบบ ขึ้นแบบสนามหญ้าหลังบ้านนี่ไหมเนี่ย ตุปุติปิไหมคะ โพดโพ โพดโพโพดโพไหมวะ เห็ดขอนสนค่ะ เต็มสนามเลยเบิ่ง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 เจิดไว้ข้างบน เพราะว่ากากซากเลยพุ่น เต็มเลยอ่อนๆน้ำ เป็นขอนสนค่ะ อะไรเห็ดขอนสนเลยเห็ดน้ำผึ้งเขา บ่เคยค่ะบ่เคยขึ้น ปีนี้ก็บ่เข้าใจว่าแบบ แบบสุดๆอ่ะ จักสอดมาแต่ทางใดค่ะปีนี้ เยอะมากอ่ะ เต็มสนามหญ้าบ้านแม่ขวัญค่ะเบิ่งดู อ่อนๆน้ำ เต็มมาก ท่านท่าน มามากค่ะหัวก็มาเฮาเก็บเอาดอกแบบตุ่ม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  บ่ มันเบิ่งก็มันก็สิเป็นมีวงแหวนแล้วก็ขา ขาเรียบๆขาวๆเลยหัวมันจะเป็นขนๆนี่ค่ะ เป็นเห็ดขอนสนเห็ดน้ำผึ้งค่ะ แบบ บ่เคยขึ้นค่ะบ่เคยบ่เคยเห็น เห็นอยู่อัน ข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้านเคยขึ้น แต่ว่าเนี่ย สนามหญ้าบ้านแม่ขวัญเนี่ยบ่เคย มาอยู่แบบตั้งหลายปี เทื่อแรกที่แบบ เยอะมากเลยไป ขึ้นแบบกักซากขึ้นมาเนี่ย ทำนี่ตุปุติปี้หน่อยๆอ่อนๆ เยอะมากอ่ะ สุดๆเพิ่น บ่ขาก็ใหญ่นำ ขาก็ใหญ่ๆอ้วนๆ หอมก็หอม หอมหอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเก็บเดี๋ยวคุยน้ำค่ะเดี๋ยวคุยน้ำ เดี๋ยวทักเดี๋ยวทายสวัสดีสุภูสุคนนะคะสวัสดีสุภูสุคน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขวัญทักทายอีกเทื่อนึง เอาเก็บเก็บไปก่อน แบบว่าเต็มสนามหญ้านะคะ ปกติขึ้นแต่แบบว่า เห็ด เห็ดที่มันกินบ่ได้นะ แต่ปีนี้ไหมขอนสนขึ้น สวยแบบว่า แล้วเยอะ ซุปีมันบ่ขึ้นหรือว่าแม่ขวัญบ่เบิ่ง แค่นี้บ่แน่ใจแต่ว่าปีนี้นี่โพดโพค่ะ ปีนี้โพดโพ เว้ย เฮ้ย โทษด้วย แม่ขวัญว่ามันบ่มีแล้ว อัน ทากนั่น ยุย ยังยังมีอยู่ อากาศมันเย็นแล้วไหมคะ เออเพิ่นสำบายใจว่าบ่มีทากตัว บ่ได้ตัว ดอกดอกอ่อนๆ เห็ดขอนสนมันจะกรุบกรุบมากจ้ะ คล้ายๆกับเห็ดขอนบ้านเฮาล่ะค่ะแต่ว่าเนี่ย มันขามันย่อยยาก ขามัน ก็เลยต้องต้มโดนๆมาเร็ว มันต้นเชิญต้นเชนอยู่แม่นหมดเลยค่ะเห็ด เห็ดแม่นหมดเลยค่ะกลางสนามหญ้าโพดโพ โพดโพโพดโพ เนี่ย เฮ้ย ทากข่อยก็ <laughs> ร้อนทากด้วยมันนี่ <laughs> แต่แก่ๆจังซี่เฮาเอาแต่ดอกมันกินเนี่ย ตัดแต่ดอกมันกินเพราะว่าขามัน ขามันมันสิเหนียว ลักษณะก็จะใกล้ๆกันกับขอนสนบ้านเฮามาค่ะ ขาเหนียวเหนียว เนี่ย เฮาสิตัดตัดแต่ดอกดอกบานๆสิ เพราะว่าขามันมันขามันสิเหนียว มันก็จะอุ้ย ว่าไปมันเจ้าของหลายแท้ บ่เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้บ่เอาก็ได้ เบิ่งเนี่ย อ้วนๆซะอ้วนๆซะ โพดโพโพดโพ เฮ้ย แต่ว่า สำบายใจเกินไปนะบ่มีทากดอกว่าซั่นดอก ถุงมือก็บ่ใส่ อากาศมันเย็นนะ แต่ว่าอากาศมันมันเริ่มอุ่นขึ้นนะจ๊ะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นก็เลย บ่ สวยมากนะเนี่ย โอเค เยอะเยอะ เยอะมาก เห็ดน้ำผึ้งเห็ดขอนสน ซุมนี้ก็สิได้ตัดเอาแต่ดอกอะค่ะ ว่าขามันจะเหนียวเหนียวเด้อ ขามันเหนียวมันเฮ็ดให้แบบบ่ย่อยค่ะอืดท้อง โอ้ เฮ้ย ทากค่ะ เอายุงก็มาบัดนี้ เบิ่งยุง หน้าด้านหน้าทนได้ยุงบาดนี้ <laughs> ยุงหน้าด้านหน้าทนได้ คนตีงอยู่บันไดก็กัดเนาะ เดี๋ยวมามาเดี๋ยวแม่ขวัญไปทักไปท่ายกันเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บเห็ดกัน มา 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 ตะกร้าบักใหญ่ เต็มคัก ตะปอตะแปะแหม ขึ้นแบบว่าเต็มสนามหญ้าแหมพุ่น สนามหญ้าข้างบ้านก็หลาย <laughs> สนามหญ้าข้างบ้านก็หลาย โพดโพค่ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ดเฮา เพราะ สวยๆอ่ะ มันเลิศมาก ไม่ต้องไปใช้ไก่ค่ะ หน้าบ้านนี่แหละเอ้ยหลังบ้านนี่แหละ แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแม่ขวัญไปนั่งคุยน้ำ เก็บเดเดินเนี่ย แปลว่าที่มันฝนมันลงหาว่าเอ้ยโอ้ บ่เอาก็ได้เอาดอกเดียวก็ได้ ฝนมันลงหาวังหันนะคะ เฮ็ดขึ้นบัน โอ้ มีเจ้าของ ฝนลงหาว่าหันแบบเดี๋ยวเห็ดขึ้น ก็ขึ้นถือว่าขึ้นเยอะนะคะ ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ แล้วอากาศจากเย็นๆเราก็มันเริ่มมันเริ่มอุ่นอีก ช่วงนี้ตุปุติปินี่ค่ะ อากาศเริ่มอุ่นอีกรอบมันก็เลย ก็เลยเห็ดก็เลยขึ้นค่ะ เบิ่งแหน่หมู่เจ้าเบิ่งแหน่ โพดโพบักโมบักแตง กากซากเต็มสนามหญ้าอยู่ ต้มแซ่บค่ะแกงไปแล้วขอนสนแกงไปแล้วหนึ่งรอบ ก็ ลวกกินกับ ส้มตำ แล้วก็ แกงกินไป แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ค่ะคลิปแกงเห็ดขอนสน อัน รู้สึกว่าสิบ่ค่อยได้เว้าหยัง เดี๋ยวสงสัยสิเป็นคลิปใบ้ <laughs> เต็มเลยเต็มเลย เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะ เต็มสนามอ่ะ เต็มสนามหญ้าน่ะ โพดโพ โอ้ย ยัน บ่กล้าหยิบมันหยังเด้ ยันมีเจ้าของ ดีเด้เจ้าของมันโตบ่ใหญ่ค่ะ <laughs> มันความเสี่ยงมันสูง ความ ความเสี่ยงสูง ป่ะ เต็มตะกร้าเต็มตะกร้า เฮ้ยยังวะ โพดโพบักงูบักแตงอะเฮ้ยมีเจ้าของน่ะหนูดอกดอกนั่น ครับ ว่ายังวะเดี๋ยว แม่นหมดค่ะมื้อนี้ยังนี่ก็อยากกินนี่บานๆแก่ๆ เต็มอยู่ เบิ่งเบิ่งสนามหญ้าข้างบ้าน มาหัวก็ขึ้นนี่ตุปุติปิอยู่พูนทางพูนหลาย ปีแรกๆที่เห็น แถวนี้เป็น ของข้างบ้านสนามหญ้าข้างบ้านน่ะเห็น ตรงไปปลายทั้งพุ่น แต่ว่าขึ้นสนามหญ้าบ้านเจ้าของนี่ หัวก็เห็น หัวก็เห็นหัวก็เห็น อ้าวลูกพี่ อากาศเย็นๆนะคะชื้นๆแฉะๆ อากาศเย็นๆชื้นๆแฉะๆ อุณหภูมิน่าจะบ่ถึงสิบค่ะ อุณหภูมิบ่ถึงสิบ เฮ้ยหลายหลาย มีว่าเก็บเฮาเก็บแค่นี้พอ เต็มตาแล้ว <laughs> ตาใหญ่โพดเต็มตาแล้วหั่นดอก เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนคิงลุก มันหันแน่อัน ทาก มักแอปเปิลมันร่วง แอปเปิลแอปเปิลมันโลนแล้ว มันทากมากินเห็น เห็นย้อนตัวหนึ่งตัว ดำดำบักใหญ่ แบบแล้วก็มันก็ขนคิงลุกไง คน คนบ่ถือกันนะก็ขนคิงลุก <laughs> ย่าน เดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มเหนืออ่อนๆเอาไปน้ำเนี่ย ซุ่มนี้อ่อนๆ อ่อนหลายอยู่ด้วยนี่ขอยก็ย่างไก่ไปไกลมา เก็บเป็นเดินเป็น เป็นนานเป็นนาเป็นนาไปคืออัน เกี่ยวเข่าพอดีว่ะ ก็หวังว่าสิบ่มีเจ้าของนะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มีเจ้าของ อัน แค่เก็บเป็นเดิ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 นไป อัน ทากค่ะย่านมันเนาะ แค่คิดว่า ย่างกายน้ำถนนค่ะอุ้ยคนคิงลุกเหงา คนญาตินี่ยากอยู่ค่ะ <laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีสุภูสุคนค่ะเดี๋ยว คุยนำคุยนำ ค่ะสวัสดีค่ะคุณคุณคุณโอลานสวัสดีแล้วคุณบุญรอดคุณคุณโอปอวะจ้ะ คุณน้ำฝนสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะคุณโซอ่าชดาสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณบุษบา อ่าสวัสดีค่ะพี่วาดสวัสดีจ้าไม่ได้คุยกันนานพี่วาดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นิสาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณฉันทนา คุณมายุรีสวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะคุณ แทมบ่จ้า คุณแทมคุณแทมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณ เฟอร์ดินานด์นี่คอยจำเจ้าได้อยู่เจ้าน่าจะ แต่ว่าคุณเฟอร์ดินานด์นี่ใช้เฟซ ใส่เฟซแฟน ลูกพี่ครับ มันต้องมาแทะกระดูกหลังอีแม่วะครับ มันใช่เหรอเรียวมันใช่เหรอ มืออื่นก็บ่ไปแทะมาแทะหลังแม่นี่ แทะใส่หลังแม่นี่ เมื่อคืนมันบ่ค่อยมีแดด แต่ว่าอุณหภูมิก็ใช้ได้อยู่ อืม อุณหภูมิใช้ได้อยู่ นะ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 ทักทายทักทายฮอดใจแล้วหันข่อยก็ลืมสวัสดีค่ะคุณรัตดาวันสวัสดีค่ะคุณ เฟอร์ดินานด์นี่ แม่ขวัญจำได้ แม่ขวัญจำได้บ่ได้บ่ได้คุยกันโดนแล้วแล้วแม่ขวัญก็ลืมแล้วขอโทษขออภัยเลยแม่ขวัญจำเจ้าได้อยู่สวัสดีค่ะอาจารย์นุชสวัสดีค่ะสวนหลังบ้านเลยค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวงเดือนสวัสดีจ้ะ อืม อัน บัวค่ะไปเบิ่งแล้วว่าสิซื้อว่าสิซื้อว่าสิซื้อสองสี่ มันก็เลยเลขอันจ่ายเครื่องเดียวเลยบ่ซื้อบึ้ยปานเพิ่นสิถูก <laughs> ปานเพิ่นสิถูกสวัสดีค่ะพี่จอยสวัสดีค่ะ <laughs> เออ สวัสดีค่ะคุณจวนมาจ้า อ่าฮะ โอ้กินได้ค่ะขอนสนกินได้น้ำผึ้งอ่า ต้มต้มน้ำถิ่มจักสองน้ำ หรือน้ำเดียวก็ได้ต้มจักต้มจักครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ แม้เขาจะมีมีเยื่อตรงนี้มีเยื่อตรงนี้ แล้วก็ขาก็จะเรียบๆนะคะ หัวจะเป็นขุยๆ ค่ะ จะหอมเนาะค่ะเขาจะหอม หอมเห็ดน้ำผึ้ง แล้วก็ถ้าดอกมันบานตรงตรงเยื่อตรงนี้มันก็สิคล้ายๆก็เป็นวงแหวนอยู่จังสิค่ะเป็นวงแหวนอยู่ แล้วก็ สวัสดีค่ะคุณเบนคุณเบนมาสวัสดีจ้า <laughs> แต่มันก็ต้องมันมันต้องต้มก่อนเพราะว่าอัน มันย่อยยากเขาต้องต้มโดนๆจักหน่อย แต่ว่าถ้าต้มแล้วก็แกงเลยก็ก็น่าจะยังมีความหวานของเห็ดอยู่แต่ว่า มันแต่ว่ามันกรุบแซ่บอยู่ค่ะเห็ดแซ่บอยู่แซ่บอยู่ แล้วก็เนี่ยแล้วก็ดีดขึ้นคือเก่า อ่านแล้วก็ดีดขึ้นหอดใส่แล้วหัน อ่าคุณวงเดือน คุยคุยเรื่องหวยไปเลย ขอนสนค่ะขอนสน สวัสดีค่ะ <laughs> ทากน้ำมาหลอกหลอนหลังบ้านทั้งหลายค่ะค่ะคุณห่วงเดือน มันว่ามันบ่มีเลยเพราะอากาศมันเริ่มเย็นค่ะเพราะอากาศเริ่มเย็นก็ว่ามันมันสิหมดแล้วมันสิหมดกันแล้วก็เลย เกิดก็เลยสบายใจ ลูกลูกพี่เริ่ม ลูกพี่เริ่มเย็น ลูกพี่เริ่มเย็นสิเกาะซ้ายเกาะขวา เกาะอีแม่ อะไรล่ะแม่ อะไรล่ะแม่ โอ้ เดี๋ยวหันทางนี้ดิลูกอืม ก็ลังแม่ขวัญอยู่ค่ะ เหยียบบักแอลอีแม่ที่บ่ค่อยสิมีนี่แหละ บักแอลบ่มี <laughs> สวัสดีค่ะคุณ นิราวจากคุณรุ่งศิริยาคุณเป็นมาคุสิริวัน สวัสดีครับคุณประจวบสวัสดีค่ะพี่คุณพี่เครือวันกชกรนี่คุณพี่เครือวัน เลี้ยวกอหลังตลอด เต็มตาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณโนรีโอ้ค่ะสวัสดีค่ะน้องเปียน้องเปียทาง มาเลสิงคโปร์ ประมาณนี้สวัสดีค่ะคุณอิซาเบลล่าอิซาเบลล่า ชื่อนี่บอมื้อนี้ทันน่ะน้องเปียมื้อนี้ทัน อ่า หลายหลายมื้อนี้ ดังบ้าน หมู่บ้านเอาขยะยางออกขยะไปถิ่มไปบอกเอาป้าดเห็ดขึ้นหลังบ้านแต่หึงว่านัก ค่ะคุณสิริวัลอันนี้เขาเรียกว่าเห็ด Honung Honungskivling Kvilling นั่นออกเสียงไม่ค่อยถือ เห็ดน้ำผึ้งค่ะ Honung คือน้ำผึ้งสวัสดีค่ะคุณแม่ไทยเลย ครัวคุณแม่ไทยเลยค่ะ ครับ เห็นบ่ต้อง บ่รู้คือกันว่ามันมาจังใดค่ะแต่ว่าทุกปีบ่มีทุกปีบ่มี แต่ว่า ปีก่อนนี่เห็นอยู่ของของหลังบ้านเห็นขึ้นเต็มอยู่ ค่ะคุณมายุรีหลายอยู่ หน่อไม้บ่ค่อยเห็นค่ะเพราะว่า เห็นมันก็บ่ใหญ่มันมันหนาวแล้วมันมันก็หดหด <laughs> ประเภทเดียวกันกับที่ขึ้นตามขอนไม้ค่ะเอ่อคุณนิสาค่ะ สวัสดีค่ะคุณ เอ พี Mobile นี่ เออ สวัสดีค่ะ เอ พี Mobile คุณชาริวันสวัสดีค่ะ เมียนค่ะแม่ขวัญมาสาน้อยนึงค่ะ เมืองหนาเบิ่งหัวก็ตื่น หัวก็ตื่นหัวก็ตื่นเบิ่งอากาศนะคะอากาศครึ้มแล้วก็หมอกหนาหมอกจัดมากอืม เดี๋ยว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 มื้อนี้ก็ว่าจะอาจจะเข้าป่าอยู่ อันนี้เกาะเข่าแม่ ก็ก็เข้าเบิ้งหันเบิ้งหนีเบิ้งหันเบิ้งหนี สวัสดีค่ะคุณสันติภาพสวัสดีค่ะ แม่นค่ะแกงใส่หน่อไม้ก็สิแซ่บสวัสดีค่ะคุณ เจนเจนรินบ่จ้ะ เจนรินบ่อืม เห็ดเห็ดหลังบ้านเห็ดหลังบ้านสวัสดีค่ะคุณปารีนา คุณอารีอืมค่ะคุณพี่เครือวันทักทายไปแล้ว โอเคค่ะ น่าจะ ก็หวังว่าไง สวัสดีสุภูสุคนค่ะสวัสดีค่ะคุณแจนบ่คุณแจนเนาะ เอ้าหวยออกแล้วบ่ค่ะ กันยังว่าสิซื้อสองสี่สวัสดีค่ะคุณก้อยสาวก้อยชาแนล อืมมามามา อัน ว่าสิซื้อสองสี่แต่ว่าเขาอั้นเขาจ่ายเครื่องเดียวก็เลยก็เลยบ่ซื้อ ก็เลยบ่ซื้อเลย <laughs> ปีนี้อาจจะบ่ได้ไปไทยค่ะเดี๋ยวแม่ขวัญถาเบิ่งถ้ามันเซากักโตพู้นล่ะค่ะจั่งสิได้แพลนไปไทยกัน แต่ว่าเห็ดเห็ดก็มีตากไว้บ้างค่ะ เห็ดก็มีตากไว้แน่นึงอยู่ ก่อนเนี่ย สังเกตการผู้สังเกตการ ทักแท็กทักแท็ก <laughs> ค่ะคุณสิริวัฒน์ว่าอยู่ไลฟ์สดก็ได้ทักได้ทายกันค่ะ ได้สดก็ได้ทักได้ทายได้คุยกัน หวยออกแล้วบ่ค่ะสองสามบ่ล่างอืมสวัสดีค่ะคุณสุมารี มาเลเซียเออ โทษโทษน้องเปียลืม ความจำความจำพึ่งบ่ได้สวัสดีค่ะคุณมณีสวัสดีค่ะหัวรุ่งสุริยาคุณมณี หักเด้อเนาะมีมีมี มีแมวมาไปเละ ไปเละไปเละ มีแมวมามีแมวมา <laughs> อืม สวัสดีค่ะคุณฮันเตอร์อ๋อคุณหนิงจ้า โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะคุณหนิงถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> ดีแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยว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 เบิ่งรูปรอโอ้ย ไปจะเรียนเขามาไก่แม่แม่ทายบ่ได้ ลุกครับครับครับ ครับครับอย่าอย่าอย่าอิจฉากัน คนยื้อไปไกลปานใดก็อย่านำไปใกล้เลยแม่ละกล้องอันนี้เห็ดอีแม่ลิโอลิโอ หลังบ้านใกล้ๆบ้านก็จะวุ่นวายประมาณนี้ค่ะ ลีโอเอาเห็ดคอยไปแทะ เต็มสวนอยู่บ่เก็บกินเอง เต็มสวนบ่เก็บกินเองลีโอ เห็นบ่พี่เขาจมอยู่ผล ไปเลโวยวายมาค่ะใบไม้เปลี่ยนสีค่ะน่ะ สีแดงสีเหลือง สีส้ม สีแดงสีส้มน้ำบ่เหลืองหรอวะ ลูกไส้ใหญ่ลูกไส้ใหญ่ โอ้ย โอ้ย วุ่นวาย บ่รู้ค่ะเห็ดดำบ่เห็น บ่รู้ว่า อัน โอ้ยดอกมันอ่อนๆว่าสิบ่เก็บอีกก็เก็บนะ เห็นตุปุติปิอยู่ บ่รู้ว่าเห็ดดำหลังบ้านเขาสิได้ไปเก็บบ่ค่ะ <laughs> กวนกันกวนกัน กวนกัน เห็ดดำหลังบ้านบ่รู้ว่าสิได้ไปเก็บบ่นะคะเพราะว่า ถ้ามันขึ้นก็ได้ไปเก็บค่ะ <laughs> กวนอ้ายกวนอ้ายดีไปแต่นายก็เป็นเลี้ยวค่ะ สวัสดีค่ะคุณอิสลา อ่า อันใดล่ะค่ะแซ่บซ้ำอีแม่ป่อน โอ้ย เปเล่มาครับ อืมเพิ่น สวัสดีค่ะคุณมิ้นมาจ้า เดี๋ยวว่าสิไปช่องปลาอยู่ คุณเรียวซื้ออย่างเกาะข่อยก็ลืม ลีโอนี่แย่งตำรวจ ก็มาตลกพุ่นไล่พี่ไปพุ่นพุ่นแล้ว ไล่พี่ไปพุ่นแล้วลีโอโพดโพดมันน่ะ คักคัก ดอกอบอวบดอกอบอวบ สนามหญ้าหลังบ้านจ้าสนามหญ้าหลังบ้านบ่ อัน โอ้ยังอยู่มันเนาะ ขามัน ขามันจะเหนียวเหนียวค่ะมันเลยต้องต้มโดนๆถ้าดอกแก่ๆบานๆเฮากะ อุ้ย ดอกแก่ๆบานๆเฮาก็เก็บตัดเอาแต่ดอกมันค่ะ บางคนก็ไปเฮ็ดแหนมเฮ็ดหยังก็ได้อยู่ค่ะ เฮ็ดแหนมแล้วก็ หยังล่ะ ลาบแกงกระแซบอยู่ค่ะ แกงกระแซบแกงกระแซบนี่ว่า โพดโพร เบิ่งเบิ่งท่าข่อยนั่ง ไอ้ท่าประจำ กางเกงก็ใส่ย่างหนา หัวก็ตื่น <laughs> หัวก็ตื่นหัวก็ตื่น อืมค่ะสวัสดีสุภูสุคนค่ะสวัสดีสุภูสุคนค่ะโอเคค่ะพี่นิสา ปีนี้ แม่ขวัญไปเบิ้งแล้วเห็ดเห็ดเห็ดดอกกระหล่ำที่แม่ขวัญเคยเก็บนะ บ่ขึ้นอืม เห็ดดอกกระหล่ำบ่ขึ้น อันไหนน้อเท่าไหร่เนี่ยผู้บ่าว <laughs> คุณสิริวัฒน์อย่างน้อเนี่ยราคา ไปเล่โวยวายไปเล่โวยวาย เอาเอาอยู่ อัน อยากเข้าบ้านอยากเข้าบ้าน ไปเล่โวยวายแล้ว ผู้เพิ่นเทผู้เพิ่นเท โอเคค่ะมื้อนี้เฮาก็ไลฟ์สดกันพอประมาณแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ ที่หลังเพราะมื้อนี้ก็ได้ตะกร้าแล้ว ขอบคุณสุภูสุคนค่ะขอบคุณสุภูสุคนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ กะจังใดมื้อนี้แค่นี้ก่อนนะคะหวัดดีสุภูสุคนแล้วก็ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายแค่นี้สำบายดีสุภูสุคนค่ะ <laughs> ค่ะบ๊ายบายจ้าคุณน้ำฝน บ๊ายบาย